ดีไซน์มันจะมนๆโค้งๆนะครับทั้ง สี่ มุมเลยนะ แล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อก็เปลี่ยนไปนะครับ สิ่งที่เราสังเกตได้เลยคือปกติแล้วเนี่ย Apple จะเป็นคนที่ซ่อนพวกรูอากาศรูระบายนู่นนั่นเนี่ยไว้เนียนกริบมาก แต่ว่ารอบนี้มีการเผยให้เห็นเลยนะว่าแบบเอ้ยมีรูดูดอากาศอยู่นะ มีรูระบายอากาศอยู่นะ คือมันจำเป็นจะต้องทำอย่างนี้จริงๆครับ เพราะว่า performance มันสูงมากแล้วมันมีความร้อนเกิดขึ้นมันจะได้รีบระบายออกง่ายๆเนาะน้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สอง โลกับอีก สอง ขีดนะครับโดยประมาณนะสองโล สอง ขีด อันนี้ เอ็ม วัน นะครับที่ผมใช้อยู่เนาะก็จะเป็นตัวที่น้ำหนักเบาที่สุดแล้วในออฟฟิศนะครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเจ็ด กิโลกรัม
โอเค ตอนนี้กำลังอัดวิดีโออยู่นะครับ
หู
ซ้ายกับขวานะครับ เดี๋ยวเราจะลอง่
แม
ทดสอบเสียงด้วย แล้วก็เราจะลองทดสอบภาพที่มันออกมาด้วยมันจะเป็นยังไงแต่
คือเปิดมาปุ๊บมิติเสียงต่างเลยครับ ไอตัวเนี้ยดังแต่ไม่มีมิติ ตัวเนี้ยทั้งดังแล้วก็ทั้งมีมิติด้วยโอ้โห คือแบบเสียงแบบผู้ดีมากอะ
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบสวัสดีผู้ชมทางบ้านนะครับ ก็กลับมาเจออีกครั้งกับการ unbox แล็ปท็อปรุ่นใหม่นะครับจากแบรนด์ Apple นะครับแล้วก็เป็นแล็ปท็อปที่ในปัจจุบันนี้นะครับได้ชื่อว่าเป็นแล็ปท็อปที่ทรงพลังที่สุดในโลก จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะบอกว่าผมเป็นคนที่ใช้ macbook มาตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยอยู่แล้วนะครับมี macbook ด้วยมี พี ซี ที่เป็น Windows ด้วยเพราะว่าการใช้งานบางอย่างเนี่ยนะครับโดยเฉพาะด้านกราฟิกอะไรเงี้ยทางฝั่งของ macbook เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเสถียรเบาแล้วก็แรงนะครับนั่นคือจุดเด่นหลักๆของ macbook เลยแล้วก็เรื่องของภาพลักษณ์ด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าการทำงานในระดับมืออาชีพเนี่ยนะครับหลายๆอย่างเอง macbook ที่เป็น macbook ธรรมดา หรือว่า macbook ที่เป็น Intel หรือว่า MacBook Air หรือแม้กระทั่งปัจจุบันที่เป็น MacBook m วัน ทั้ง Pro ทั้ง Air เนี่ยนะครับมันเอามาใช้ในเรื่องของการทำงานระดับมืออาชีพอย่างผมไม่ได้ นี่พูดแบบแมนๆเลย แต่ว่าวันที่ Apple เปิดตัว MacBook Pro m วัน Pro แล้วก็ m วัน Max เนี่ยนะครับมันได้มีการปฏิวัติวงการของแล็ปท็อปหรือวงการ พี ซี หรือว่าวงการกราฟิกทั่วโลกเลยดีกว่านะครับเครื่องที่อยู่ตรงหน้าของทุกคนนี้นะครับนี่คือ MacBook Pro m วัน Max นะครับราคาแพงที่สุดแล้วเท่าที่ Apple จะมีขายตัวท็อปสุดเลยขนาด สิบหก นิ้วด้วยนะครับนี่คือราคาแสนกว่าบาท เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันเนาะอันนี้คือท็อปสุดของการวางขายนะครับสามารถทำให้มันท็อปไปมากกว่านี้ได้อีกโดยการ cto หรือว่า custom เพิ่มนะครับแต่ว่าเนี้ยหน้าร้านมีตัวไหนท็อปสุดผมเอาตัวนั้นกลับมาให้ทุกคนได้ชมกัน แล้วก็จะพูดว่าเป็นตัวสุดท้ายของร้านก็ได้นะครับเพราะว่าวันที่ผมไปซื้อเนี่ยนะครับไปซื้อที่ Central World ไปซื้อที่ Central World นะครับพี่แพมไปซื้อมาให้เนาะมาดูหน้าตาตัวกล่องก่อนแล้วกันนะครับนี่ถ้าเราเทียบขนาดกล่องหรือว่าเทียบตัวรูปภาพเนี่ยนะครับจะคล้ายๆกับตัว MacBook Pro คล้ายๆกันแล้วก็ตัวนี้เราจะเห็นติ่งเลยชัดเจน ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับทั้งตัวเครื่องตัวกล่องเลยนะแล้วก็น้ำหนักเยอะมาก พอเรามาดูด้านหลังตัวนี้ครับเราก็จะเห็นเลยว่าแบชข้างหลังเนี่ยเขาโชว์เรื่องของตัว cpu ก่อนเลย cpu ที่ผมซื้อมานะครับก็จะเป็น cpu สิบ core จี พี ยู สามสิบสอง core นี่คือท็อปสุดแล้วนะครับ cpu กับ จี พี ยู แบบนี้คือเยอะที่สุดแล้วท่านที่เขาจะมีให้คุณได้ ขนาดจอภาพครับ สิบหกจุดสอง นิ้ว แล้วก็ตัว ram เนี่ยที่ผมซื้อมาเป็น ram ส มสิบสองกิก คุณสามารถ custom ให้กลายเป็น หกสิบสี่กิกได้นะครับ เพิ่มเงินเข้าไปอีกเนาะ ซึ่งแนะนำหรือไม่แนะนำอันนี้ก็ไม่ทราบ แต่ว่ามัน custom ได้นะครับ ssd นะครับ ก็เป็นขนาดหนึ่งเทราไบต์นะครับ ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นเนี่ย ssd จะเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสองกิก ถ้าผมจำไม่ผิดนะนะครับ ราคาก็จะถูกกว่าตัวนี้อีกนะครับ ประมาณ แปดหมื่น เก้าหมื่น อยู่ประมาณนี้ นี่คือราคาที่ผมซื้อมาครับ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ จ่ายสดงดเชื่อเบื่อทวง <laughs> เป็นไงล่ะ เพื่อท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ ซื้อกันมาเองนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูเราทางบ้านด้วยที่ทำให้เรามีเงินมาซื้อ MacBook Pro m วัน Max มาแกะกล่องให้ได้ชมกัน แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำรีวิวได้ชมกัน โอเคไหม
Nice.
มาแกะพร้อมกันเลยครับ นี่สลักระเบิดเขาอยู่นี่ครับ พร้อมไหม สาม สอง หนึ่ง อ่ามีแล้วนิดนึง <laughs> ยังไงซะ เราก็จะรอดการจับกุมเราไปได้อย่างไร เป็นไงล่ะ เฮ้อ เฮ้ย สวยว่ะ ใช้ได้ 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 โอ้ เป็นไงล่ะ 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 มีกระดาษแบบว่ารักโลกมาให้ด้วยนะครับ เอาตัวเครื่องออกมาก่อน ตัวเครื่องหนาแล้วก็หนักมากนะ คือมันหนากว่าที่ผมคิดเยอะอะหนาประมาณนิ้วชี้อะครับ โห เซอร์ไพรส์ผมมากเลยเว้ย ไม่คิดว่ามันจะหนาแล้วก็หนักขนาดนี้นะครับ คู่มือนะครับ ก็จะเป็นคู่มือชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เนาะ เป็น Design by Apple in California อยู่แล้วนะครับ มีสติกเกอร์ไหม เฮ้ย มีสติกเกอร์มาให้นะครับ ยังไม่รักโลกอะไรขนาดนั้นนะ ยังมีสติกเกอร์มาให้อยู่นะครับ แล้วก็มีคู่มือ MacBook Pro มาให้ เก็บกลับเข้าไปครับ ทีนี้มาดูด้านในกันนิดนึงแล้วกันนะครับ ด้านในเนี่ยก็จะมีตัวอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ ซึ่งอันค่อนข้างใหญ่เลยนะ น่าจะเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จของ macbook ที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ เท่าที่ผมเล่นมา เพราะว่าโดยปกติถ้าเป็นตัว Pro m วัน นะ มันจะอันประมาณนี้ อันนี้ผมขอใช้ที่ชาร์จของ Oppo มาแล้วกันนะครับ เนี่ยมันจะอันประมาณนี้ครับ อันเท่านี้อันนี้คือถือว่าใหญ่แล้วนะ แต่ว่าอันนี้คือแบบหูคุณลองดูขนาดดิ ตัวนี้ฝั่งนี้คือ Pro m วัน ฝั่งนี้คือ m วัน Max ใหญ่มากนะครับ ใหญ่แบบใหญ่บาลาเฮิมเลยอ่ะโหแล้วก็ที่ชาร์จรอบนี้เนี่ยนะครับ ย้อนกลับไปใช้ที่ชาร์จแบบ MagSafe แต่ว่าตัวสายเนี่ยเป็นสายหัว Type C แล้วก็เขาสามารถใช้งานชาร์จด้วยพอร์ต Type C ก็ได้นะ เผื่อคุณแบบมีสาย Thunderbolt มีอะไรอยู่เงี้ยก็สามารถใช้ได้ แต่ว่าเขาหัวเป็น MagSafe ครับ แล้วก็ตัวแปะข้างๆก็จะเป็น MagSafe หนึ่งแสนสองหมื่น บาท มีอุปกรณ์มาให้แค่นี้ ก็รับได้ครับ ผมไม่ได้เป็นคนเรื่องมากอยู่แล้ว เพราะว่าเวลาเราซื้อ iPhone เราได้แค่สายนะครับ หัวยังไม่ได้ด้วยซ้ำไป <laughs> นี่เทียบกับ iPhone นี่ถือว่าได้เยอะกว่านะ แต่ว่าราคาแพงกว่าเยอะด้วยนะครับ นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่คุณจะได้หลังจากซื้อ MacBook Pro m วัน Max ไปนะครับ มูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเนาะ ทีนี้ครับถึงเวลาของการบรรเลงตัวเครื่องแล้วครับ เพิ่งสังเกตนะ ด้านล่างเนี่ยเขามีการเลเซอร์หรือว่าเป็นมีการ ซี เอ็น ซี ปั๊มเข้าไปนะครับ เขียนว่า MacBook Pro ด้วยเห็นไหม ซึ่ง MacBook รุ่นอื่นไม่มีนะ แล้วก็ฝาข้างหลังก็จะเป็นสีแบบ gray นะครับ มี สอง สีให้เลือกนะ ดีไซน์เขาจะแบบมนๆมากขึ้นอ่ะ แล้วเครื่องแบบดูใหญ่ขึ้นเยอะเลยครับ คือถือแล้วเกร็งมืออ่ะ เพราะมันหนักมาก แล้วก็หนามาก อันดับแรกก่อนเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเปิดกันนะ ดีไซน์มันจะมนๆโค้งๆนะครับ ทั้ง สี่ มุมเลยนะ แล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อก็เปลี่ยนไปนะครับ สิ่งที่เราสังเกตได้เลยคือปกติแล้วเนี่ย Apple จะเป็นคนที่ซ่อนพวกรูอากาศรูระบายนู่นนั่นเนี่ยไว้เนียนกริบมาก แต่ว่ารอบนี้มีการเผยให้เห็นเลยนะว่าแบบเอ้ยมีรูดูดอากาศอยู่นะ มีรูระบายอากาศอยู่นะ คือมันจำเป็นจะต้องทำอย่างนี้จริงๆครับ เพราะว่า performance มันสูงมาก แล้วมันมีความร้อนเกิดขึ้น มันจะได้รีบระบายออก ง่ายๆเนาะฝั่งด้านซ้ายมือนะครับจะมีพอร์ตการเชื่อมต่อเหมือนเดิมอยู่ก็คือพอร์ต Type C สอง พอร์ตนะครับเป็นพอร์ต Thunderbolt นะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นแจ็ค สามจุดห้า มิลถัดมาก็จะเป็นตัว MagSafe นะครับซึ่งฝั่งเดียวเนี่ยก็มีพอร์ตการเชื่อมต่อทั้งหมด สี่ เส้นแล้วนะครับเออให้มาเยอะขึ้นนะครับให้มาเยอะขึ้นฝั่งด้านขวาครับคือพอร์ตที่ฝั่งกราฟิกอย่างพวกเราเนี่ยต้องการมากๆนะครับก็คือพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ พอร์ต Type C อีกหนึ่งพอร์ตนะครับและถัดมาก็จะเป็นพอร์ต เอส ดี Card Reader นะครับซึ่งมันจะเอาไปใช้กับ Card Reader ที่เป็นระดับโปรเขาใช้งานกันคือการ์ดแบบนี้เนี่ยแล้วเราก็เสียบเข้าไปครับผมโคตรชอบเลยนะล่าสุดที่ผมเจอพอร์ตแบบนี้เนี่ยคือ MacBook Pro ปี สองพันสิบห้า พอเป็นปี สองพันสิบหก เนี่ยตัดพอร์ตทุกอย่างทิ้งให้เหลือแค่ Type C พอปี สองพันยี่สิบเอ็ด เอาพอร์ตที่จำเป็นกลับมาขาดอยู่แค่พอร์ตเดียวครับก็คือพอร์ต Type A ซึ่งผมอยากได้บางครั้งบางงานเราจะเป็นต้องใช้พอร์ต Type A นะครับตัวนี้ไม่มีพอร์ต Type A ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรนะครับแต่พอร์ต Type A มันเก่าแล้วโอเคก็เข้าใจได้แต่ว่าคือให้พอร์ตมาขนาดนี้ก็ควรจะให้พอร์ต Type A มาป่ะวะแล้วเครื่องหนาด้วยครับเมื่อก่อนเนี่ยที่เขาไม่ให้พอร์ตเยอะๆมาเพราะว่ามันทำไม่ได้เพราะว่าตัวเครื่องมันบางเดี๋ยวนี้เครื่องหนาแล้วก็ควรจะใส่มาให้เนาะขาดอยู่พอร์ตเดียวครับที่ผมคิดว่าระดับโปรต้องใช้นะแต่ว่าไม่เป็นไรอะลุ่มอล่วยได้เพราะว่าเมื่อก่อนมีแค่ C กับ C ผมก็ใช้งานได้ <laughs> โอเคมาเปิดดูกันมาเปิดดูกันโห เป็นไง เอ้าเปิดปุ๊บมีเสียงเลยครับ ต้องทนุถนอมน้องเขานิดนึงนะฮะขายฮะกระดาษกระดาษสาขายจากเครื่องแสนกว่าบาทก็ขายสัก ห้าพัน แล้วกัน <laughs> Hello Get start สิ่งที่สัมผัสได้เลยนะครับก็คือขอบจอมันบางลงครับถ้าเกิดว่าใครเคยใช้งาน macbook มาก่อนเนี่ยนะครับปกตินะรุ่นก่อนหน้านี้ขอบจอมันจะหนากว่านี้อันเนี้ยบางลงค่อนข้างเยอะติ่งหน้าจอแลดูน่าจะรำคาญพอสมควรเพราะว่ามันไม่ได้เล็กเลยครับมันใหญ่มากๆนะครับ feeling คล้ายๆ iPhone เลยนะเดี๋ยวยกขึ้นมาให้ดูเนี่ยอันนี้คือติ่งหน้าจอเขาแต่ว่าขอบจอเนี่ยบางมากครับบางแบบบางโหวงเลยนะครับลงมาข้างล่างเนี่ยเราจะเจอว่าตัวคีย์บอร์ดเนี่ยคล้ายๆกับรุ่นปัจจุบันนะครับไม่ได้ต่างอย่างมีนัยยะเท่าไหร่แต่ว่าคีย์บอร์ดที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับที่ร้านคีย์บอร์ดภาษาไทยหมดมีแค่คีย์บอร์ดอังกฤษก็เลยต้องเลือกมาก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนเป็นภาษาไทยทีหลังเอาปุ่มที่ใช้ในเรื่องของการปลดล็อกนะครับก็ย้ายมาอยู่ข้างในแล้วก็ Touch Bar หายไปแล้วเมื่อก่อนเนี่ยตัวสแกนนิ้วจะอยู่ตรงตำแหน่งของ Touch Bar นะครับตัวนี้หายไปเรียบร้อยแล้วเนาะวัสดุโอเคนะครับตรง trackpad ก็ใหญ่เหมือนจะรู้สึกว่าใหญ่มากๆด้วยนะคือถ้าเกิดเป็นโน้ตบุ๊ก Windows เนี่ยคงจะรู้สึกหงุดหงิดใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็น macbook เนี่ยผมอยากจะบอกว่า trackpad แม่งเนี่ยดีที่สุดในโลกแล้วคือใช้งานแทนเมาส์ได้เลยเอางี้ดีกว่าภาษาที่เราเลือกก็ต้องเป็นภาษาไทยโอเคเพิ่ม Touch ไอ ดี นะครับสำหรับผมนะเป็นตำแหน่งที่ผมคุ้นชินอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครเคยใช้พวก m วัน Mac อะไรเงี้ยมันจะอยู่ตรงนี้อยู่แล้วเอาสว่างแล้วกัน โหจอแม่งแบบโห จอคือสวยมากครับเอาจริงๆแบบไม่อวยกันเลยนะแล้วดูความสว่างที่ออกมาครับผมไม่รู้ว่าเขาใช้คำว่าอะไรนะแต่ว่าความสว่างของหน้าจอถ้าเทียบกับ macbook ประมาณ สี่ถึงห้า เครื่องที่ผมเคยใช้งานมาก่อนหน้านี้ครับอาจจะคิดไปเองก็ได้นะว่าว่าความสว่างมันสม่ำเสมอเหมือนกับพวกจอ AMOLED หรือว่าจอ โอ แอล อี ดี เลยครับ ความสว่างมันสม่ำเสมอมาก ถ้าเป็น MacBook สมัยก่อนเนี่ยมันจะโดดความสว่างมันจะค่อนข้างโดด มันจะแสบตากว่านี้เอาพูดง่ายๆอันนี้แสงไม่ค่อยแสบตาเท่าไหร่สำหรับผมเนี่ยค่อนข้างจะนุ่มนวลแล้วก็จุดเด่นของ Mac คือเวลาคุณอยากให้มันมืดสนิทนะครับคุณมืดสนิทได้เลย อยากให้มันสว่างสุดมันก็สว่างสุดให้คุณได้เลยนะครับแล้วก็ปรับได้ค่อนข้างละเอียดนะมี True Tone ให้ใช้นะครับทีนี้ก่อนที่เราจะไปพูดถึงความพิเศษของ M วัน Max นะครับผมอยากรู้เรื่องของน้ำหนักเขานิดหนึ่งนะครับจริงแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะไปหาใน Google ได้นะแต่เนี่ยผมเทียบจากสิ่งที่ผมมีอยู่นะครับอันนี้อาจจะแบบว่าไม่ได้เป๊ะเท่าไหร่แล้วก็เครื่องชั่งผมมันก็เป็นเครื่องชั่งทำกับข้าวนะครับ kitchen scale เห็นไหมไม่ได้ใช้สำหรับการทำงานอะไรที่มันแบบจริงจังดังนั้นลองให้ดูแบบคร่าวๆเอา M วัน Max ก่อนแล้วกันเนาะว่าหนักกี่กิโลนะครับน้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสองโลกับอีกสองขีดนะครับโดยประมาณนะสองโลสองขีดถือว่าค่อนข้างหนักนะลองเทียบกับ สิบหก นิ้ว Core i9 หรือว่า สิบหก นิ้ว Core i7 ก่อนหน้านี้แล้วกันนะครับนี่เป็นเครื่องของพี่แพมนะคุณดูความบางเนี่ยนี่คือ สิบหก นิ้วเหมือนกันนะครับความบางน้ำหนักจับปุ๊บรู้เลยว่าไอ้ตัวนี้เบากว่าเยอะเลยเดี๋ยวลองดูน้ำหนักที่ออกมาประมาณหนึ่งโลกับอีกเก้าขีดนะครับหนึ่ง หนึ่งโลกว่าๆไม่ถึงสองกิโลนะครับตัวนี้หนักกว่าประมาณสองร้อยประมาณสองร้อยกรัมซึ่งความรู้สึกนะไอตัวนี้มันเบากว่าเยอะแล้วคุณลองดูความหนาของมันครับนี่คือ MacBook ปีที่แล้วนะบางมากดูดิบางแบบบางเฉียบเลยอ่ะนี่คือ MacBook อย่างที่มันควรจะเป็นแล้วแบบเป็น MacBook ที่เราคุ้นชินกันมาโดยตลอดในระยะเวลาแบบเจ็ดปีหลังนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ที่เราคุ้นเคยกันอย่างเงี้ย ห้าหก ปีที่ผ่านมามันก็ทรงเนี้ยครับเนี่ยมันบางมากแล้วเราก็เออเราชินสำหรับผมนะผมใช้คำว่าชินแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวลองเทียบกับปีปัจจุบันดูอาจจะไม่ได้เอามาประกบให้ได้ดูกันนะครับอาจจะถ่ายรูปมาให้ได้ดูกันเนาะว่าแบบเออมันต่างกันมากน้อยแค่ไหนอันนี้ถ่ายให้ดูข้างๆนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับทั้งตัวของ MacBook Pro สิบหก นิ้วเจนก่อนหน้าเอารวมแบบฝารวมตัวด้วยนะครับยังได้ไม่ถึงแค่ตัว body ของปีปัจจุบันเลยอะแล้วยังไม่รวมหน้าจอที่มันหนาขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งอะของปีปัจจุบันดังนั้นความหนาต่างกันเยอะมากนะครับเนี่ยทำให้ดูเลยชัดๆโอเคเดี๋ยวเราไปเทียบกับพวกสิบสามนิ้วให้ดูว่าน้ำหนักขนาดมันต่างกันแค่ไหนโอเคไหมอ่ะขออนุญาตเก็บตัวสิบหกนิ้วปีก่อนหน้านี้ไปละกันนะครับสิบสามนิ้วปีก่อนหน้านู้นๆนะครับสิบสามนิ้วปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งก็เหมือนกันเลยกับพวกสิบสามนิ้วปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นะครับไม่ได้ต่างกันเยอะเนาะอ่ะผมชั่งน้ำหนักให้ดูก่อนดีกว่าอันนี้ไม่ใช่ M วัน นะครับ M วัน ก็ทรงประมาณนี้แหละแต่ว่าตัวนี้เป็น Intel น้ำหนักครับ หนึ่งจุดสาม กิโลประมาณหนึ่งโลสาม หนึ่งโลสี่อยู่ประมาณนี้นะครับก็เป็นน้ำหนักที่อยู่ในพิกัดพวก Ultrabook เดี๋ยวลองวางเทียบให้ดูครับดูดิเนี่ยต่างกันเยอะนะครับคือเหมือนมวยคนละไซส์อ่ะ <laughs> ก็น่ารักไปอีกแบบครับผมว่าน่าจะประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะความหนาที่เพิ่มขึ้นมาประมาณแบบครึ่งหนึ่งเลยเอาจริงๆก็แล้วแต่การใช้งานครับแล้วแต่การใช้งานอันนี้ M วัน นะครับที่ผมใช้อยู่เนาะก็จะเป็นตัวที่น้ำหนักเบาที่สุดแล้วในออฟฟิศนะครับถ้าเป็นแบบ MacBook นะเดี๋ยวมาลองดูน้ำหนักกันครับตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่ นึ่งจุดสองเจ็ด กิโลกรัม โลนิดๆอะเอาผมให้เลยประมาณโลสอง น้ำหนักเนี่ยห่างกันประมาณหนึ่งกิโล <laughs> แล้วลองดูขนาดครับ คือแบบขนาดก็ต่างกันแล้วอ่ะ ดูดิ ตัวตูดของตัว MacBook Air m หนึ่ง นะครับ มันจะเพเยอขึ้นมานิดนึง เพราะว่ามันจะต้องรองให้อากาศมันออก เพราะมันไม่มีพัดลมนึกออกไหม แต่เนี่ย ถ้าเรามองดูแค่ขนาดนะครับ ผมว่าประมาณเกือบเกือบสองเท่า แล้วไปลองดูส่วนที่บางที่สุดนะครับ โอ้โห เหมือนไม้ซี่กับไม้ซุงอ่ะ น่ารักวะ เออ น่ารักดีวะ เดี๋ยวมาลองเปิดเทียบกับ m หนึ่ง Max ให้ดูดีกว่า ตัวหน้าจอแล้วก็ตัวความสว่างตัว trackpad ที่มันเปลี่ยนไปนะครับ อ่า โอเค ตัวถูกสุดนะครับกับตัวแพงสุด ใครอยากดู vs ของทั้ง สอง ตัวนี้นะครับ ก็ลองคอมเมนต์มานะ เดี๋ยวจัดให้นะครับ ระหว่าง สามหมื่น กับแสนสองนะครับ น่าจะสนุกพอสมควรเหมือนกันว่าแบบเออ ถ้าเกิดว่าเอามาเทียบกันแล้วเนี่ย มันจะห่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ขนาดก็ก็ต่างกันแล้วนะ ขอบจอเนี่ยผมว่าขอบจอของตัวตัว MacBook Air m หนึ่ง ก็ถือว่าบางมากๆเลยนะครับ แต่ว่าตัว Pro สิบหก นิ้ว m หนึ่ง Max เนี่ยบางกว่าเยอะเลย กล้องเนี่ยผมคิดว่ากล้องหน้าเนี่ยตัวนี้น่าจะดีกว่า เพราะว่าเขาบอกว่ากล้องหน้าตัวนี้ให้มาเป็น Full เอช ดี แล้วแล้วก็ไมค์ดีขึ้นด้วยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไมค์ของ macbook เนี่ยมันดีแบบดีมากๆอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ห่วงเรื่องนี้นะครับ คีย์บอร์ดนะครับยังไม่มี numpad มาให้นะแม้ว่าตัวจะใหญ่แต่ว่าก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่นปัจจุบันก็ไม่เคยมี numpad มาเลยนะครับถ้าเกิดเราลองสังเกตดูนะ อีกอย่างหนึ่งคือตรงตำแหน่งของ trackpad นะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากให้คุณเห็นเลย trackpad ของตัวแพงสุดกับ trackpad ของตัวถูกสุดเนี่ยนะครับยิ่งแพงเท่าไหร่ trackpad ยิ่งใหญ่เท่านั้นเอาใช้เรื่องของการตัดต่อวิดีโอเอาไปใช้เรื่องของการทำงานหรือว่าลาก scroll หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับถามว่า m หนึ่ง ปกติมันใช้งานดีอยู่ไหมมันมันใช้งานดีนะสำหรับตัว Air ก็ใช้งานดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัว Pro เนี่ยมันดีกว่ามากๆสำหรับผมที่ใช้มาหลายตัวเนี่ยตัว Pro มัน trackpad มันจะใหญ่แล้วมันแบบใช้งานได้แต่เต็มไม้เต็มมืออะไรเงี้ยลำโพงนะครับตัวถูกเนี่ยลำโพงจะเล็กหน่อยสังเกตดูนะเนี่ยมันจะแบบมีนิดหน่อยแต่ว่าเสียงดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัวแพงเนี่ยโอ้โหขนาดน่าจะใหญ่ขึ้นนะผมว่าลำโพงได้ประมาณสักสี่ตัวห้าตัว <laughs> ตัวนี้ได้ประมาณแบบสองตัวซ้ายขวาอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองลองกล้องให้ดูดีกว่าเออว่ามันเป็นยังไงนะครับว่ามันแบบแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนเนาะ
โอเค ตอนนี้กำลังอัดวิดีโออยู่นะครับ ซ้ายกับขวานะครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบเสียงด้วย แล้วก็เราจะลองทดสอบภาพที่มันออกมาด้วยว่ามันจะเป็นยังไง แต่ว่าถ้าดูผ่านจอตัวนี้เราจะสังเกตได้เลยว่าไอตัว m หนึ่ง หรือว่ากล้องหน้าเว็บแคมตัวเก่าของเขาเนี่ยนะครับ มันจะมี noise แล้วมันจะแตกละเอียดเลยครับประหนึ่งว่าแบบกล้องหน้าของพวก iPhone หก อ่ะ ถ้าเกิดคุณนึกภาพออกนะ
อ่ะประมาณนี้เราสังเกตได้เลยครับว่ามันมี noise นะส่วนตัวนี้มาลองฟังกันดูครับผมคิดว่าเสียงน่าจะดีกว่าแล้วก็ลำโพงน่าจะดังกว่าด้วย
โอเค ตอนนี้กำลังอัดวิดีโออยู่นะครับ
หู
ซ้ายกับขวานะครับ เดี๋ยวเราจะลอง่
แม
ทดสอบเสียงด้วย แล้วก็เราจะลองทดสอบภาพที่มันออกมาด้วยว่ามันจะเป็นยังไงแต่
คือเปิดมาปุ๊บมิติเสียงต่างเลยครับไอตัวเนี้ยดังแต่ไม่มีมิติตัวเนี้ยทั้งดังแล้วก็ทั้งมีมิติด้วยโอ้โหคือแบบเสียงแบบผู้ดีมากอะ
ว่าถ้าดูผ่านจอตัวนี้เราจะสังเกตได้เลยว่าไอตัว m หนึ่ง หรือว่ากล้องหน้าเว็บแคมตัวเก่าของเขาเนี่ยนะครับ มันจะมี noise แล้วมันจะแตกละเอียดเลยครับประหนึ่งว่าแบบกล้องหน้าของพวก iPhone หก อ่ะ ถ้าเกิดคุณนึกภาพออกนะ แต่ว่า กล้องหน้าของ
หูดูฟังเสียง
ตัว M1 Pro Max หรือว่าตัวกล้องหน้า Gen ใหม่เนี่ยนะครับ มันจะชัดมาก
คือแบบเสียงมึงโคตรดีอ่ะพี่ แต่ความคมชัดเนี่ยผมว่าตัวเนี้ยมันเหมือนกับเอากล้องหน้าตัวเนี้ยมา upscale ขึ้นมานิดหน่อย แล้วก็แบบ reduce noise แล้วก็เพิ่มอัด sharp เข้าไปให้มันแลดูชัดขึ้น ถ้าถามผมนะว่าเทียบเท่ากับกล้องสมาร์ทโฟนได้ไหม ผมว่ายังอาจจะเพราะว่าผมเปิดผ่านจอที่มันเป็นความละเอียดสูงเกือบเกือบจะ โฟร์ เค ก็ได้ ก็เลยแบบไม่ได้เห็นความชัดอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันมีการปรับปรุงเรื่องของซอฟต์แวร์แน่นอน แต่ว่าไมค์นี่คือแบบชัดเจนเลยครับ ฟังแค่ สาม วิคือรู้เลยว่าแบบเฮ้ยเชี่ยตัวใหม่มันดีกว่า <laughs> ในเรื่องของไมค์แล้วก็เรื่องของกล้อง โอเคไหมจุดเด่นของมันเนี่ยอยู่ที่ตัว core แล้วก็ตัว จี พี ยู นะครับ M1 Max เนี่ยจะให้ core มา สิบ core ครับ เป็น แปด core เบาแล้วก็ สอง core แรงมากนะครับ แต่ว่าการ์ดจอหรือว่า จี พี ยู เนี่ยจะให้มาทั้งหมด สามสิบสอง core ซึ่งถ้าเราเทียบกับ M1 ปกติแล้วเนี่ยนะครับ ตัวนี้คนละโลกกันเลย ตัวนี้เน้นใช้งานทั่วไป คือจริงๆแล้วมันทำงานระดับโปรได้นะครับ M1 ไม่ใช่ทำไม่ได้ แต่ว่าอันนี้คือมันอีกโลกหนึ่งแล้ว หรือแม้กระทั่งคุณไปเทียบกับตัว M1 Pro อย่างเงี้ยครับ M1 Pro มันก็จะสูงสุดแค่ สิบ core แล้วก็การ์ดจอก็จะเป็นแค่ สิบหก core แต่ว่าตัวเนี้ย M1 Max เนี่ยมันไป สิบ core แล้วก็ สามสิบสอง core GPU ดังนั้นมันแรงกันคนละโลกนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่มันแตกต่างกันก็คือตัว bandwidth ของ RAM นะครับ หรือว่าหน่วยความจำของเขานั่นเองนะครับ ด้วยความที่ว่ามันเป็นชิปแบบ เอส โอ ซี คือตั้งแต่ M1 แล้วนะครับ ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเรานึกภาพออกเนาะ เวลาเราประกอบคอมหรือเวลาเราซื้อโน้ตบุ๊กมาสักตัวนึงเนี่ยนะครับ มันจะมีส่วนประกอบหลักๆอยู่แค่ประมาณ สาม ส่วน หนึ่งละ cpu สอง ram สาม Storage สาม อย่างเนี้ยมันจะ sync รวมกัน เอาง่ายๆว่าแค่ cpu กับ ram เนี่ยนะครับมันก็อยู่กันคนละที่แล้วถูกไหมแต่ว่า M1 ตัวแรกเนี่ยนะครับมันเป็น เอส โอ ซี นะครับ System on Chip ก็คือ cpu กับ ram อยู่ด้วยกันทำให้ bandwidth ในการส่งข้อมูลเนี่ยสูงขึ้น แล้วพอมาเป็นตัว M1 Pro bandwidth เนี่ยนะครับจากเดิมปกติถ้าเราเทียบกับ ดี ดี อาร์ โฟร์ ทั่วๆไปนะ bandwidth ดี ดี อาร์ โฟร์ เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง ดี ดี อาร์ โฟร์ ที่เราใช้อยู่ประมาณ ยี่สิบสอง กิกะไบต์ per sec แต่พอมาเป็น M1 Pro มันวิ่งอยู่ที่ สองร้อย กิกะไบต์ per sec bandwidth คือกว้างมากนะครับ เพราะว่ามันอยู่ชิดกัน มันอยู่ในชิปเดียวกันมันก็เลยแบบ bandwidth มันก็เลยแบบเต็มที่อ่ะนึกออกปะแต่พอเป็นตัว M1 Max อะครับ bandwidth แม่งแบบขยายกว้างเป็นแบบเป็น แปด เลนเลยอ่ะ คือกว้างเว่อร์ๆอ่ะ เหมือนถนนสายเอเชียแบบโล่งๆอ่ะ เออ กลายมาเป็น สี่ร้อย กิกะไบต์ per sec นั่นคือสิ่งที่มันให้คุณได้ครับ ผมไม่รู้นะว่าเราจะเอาไปใช้งานอะไรได้บ้าง แต่มันเร็วมากสำหรับ bandwidth ในเรื่องของ ram เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกเรื่องของ cpu ตัวนี้ต่อว่ามันจะแรงแค่ไหน มันมีอะไรให้เราได้พูดคุยกันบ้าง เพราะว่ารายละเอียดเอาแค่ cpu อย่างเดียวก็พูดวันนี้ไม่จบแล้วนะครับ ผมเคยทำคลิปสรุป macbook ไปแล้ว แล้วก็ขี้เกียจตัด เพราะว่ามันเยอะจริงๆนะครับ พี่แพมก็ทำคลิปไปแล้วเนาะ ลองไปดูได้ในคลิปนั้นนะครับ ใครอยากให้เราทดสอบอะไรเพิ่มเติมนะครับ คอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวจัดให้ โอเคไหม หรือว่าใครอยากจะดูเรื่องของการทดสอบผ่าน Lightroom เฮ้ยพี่แต่งไฟล์ RAW ให้ดูหน่อย อะไรเร็วกว่ากัน อะไร Export ไฟล์เร็วกว่า ผมควรจะซื้ออันไหนกว่านะครับ ก็คอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวจัดให้เนาะ วันนี้เอาแบบคร่าวๆ พรีวิวแบบสั้นๆ ประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง <laughs> แต่จริงๆแล้วมันพูด spec ละเอียดกว่านี้ไม่ได้ เพราะมันมีอะไรให้เราได้เจาะลึกมากกว่านี้อีก อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันเนาะ อันนี้เทียบให้ดูแบบขำๆ เจอกันในคลิปรีวิว อยากรู้อะไร อยากดูอะไร คอมเมนต์มา เดี๋ยวจัดให้นะครับ คลิปนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะครับ สปอนเซอร์ท่านใดจะเข้าก็ยินดีมากๆครับ เพราะว่าตอนนี้ไปซื้อโน้ตบุ๊กมาทำรีวิวก็ตัวละแสนกว่าบาท หมดตูดครับ <laughs> เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ